คดีนี้ไปดูศึกแม่ค้าลูกค้ามหาวุ่นวายเลย
สวัสดีครับผมพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์พิมพ์มนนท์สารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลยานนาวา
สองเจ๊เนี่ยเจ๊เสื้อแดงเป็นแม่ค้าเจ๊เสื้อขาวเป็นลูกค้าทะเลาะกันลูกค้าบอกทอนไม่ครบแม่ค้าบอกทอนครบแล้วไม่มีใครยอมใครทะเลาะกันมาถึงโรงพักเลย
ฉันทอนครบแล้ว
บอกว่าไม่ครบไง คุณตำรวจเชื่อ
อืมครับ
อ่า
ฉันนะคะ ฉันเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโมกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดทุกวัน
โอ้
โอ้โห
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้กี่องค์ต่อกี่องค์ ฉันน่ะไม่โกหกแน่นอน
อ่าไม่ต้องเถียงกัน
อ้าวคุณตำรวจทำอะไรอะ
ยังไงยังไง
ก็ก็เช็คกล้องวงจรปิดที่ร้านเขานี่ไง
ฮะ ที่ร้านมีกล้องวงจรปิดด้วยเหรอ
มีสิ ไหนคะคุณตำรวจขอดูหน่อยค่ะ
อ้าวมีก็ไม่ต้องเถียงกันเลยดูเลยปั๊บนี่ไงภาพวงจรปิดอ่ะจ่ายตังไป ทอน เฮ้ยเฮ้ยยัดเข้าไปในเสื้อแล้วอ้าวเฮ้ยคุณลูกค้าเจ๊โกงเขานี่โอ้จะจะเลยโอ้ยตะเถนตะเถนบอกธรรมะธรรมโม
คุณ ไม่ครบ
นี่ไง นี่ไงคุณตำรวจ คุณตำรวจเห็นหรือยังว่ามันอะเอาเงินยัดใส่เสื้อในแล้วมันมาหาว่าฉันโกง มันนั่นแหละโกง
ฉันไม่ได้โกง
ถ้าแกไม่โกงแล้วแกเอาเงินยัดใส่เสื้อในทำไม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กระซิบข้างหูให้เอาเงิน
ฮะ
เถนเหตุผลอะไรเนี่ย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์กระซิบข้างหูให้เอาเงิน
ฮะเฮ้ยแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์กระซิบแล้วมันเกี่ยวอะไรเอาเงินยัดใส่เสื้อในเนี่ย
เออ
ไม่ได้ยัดเสื้อใน
เออนั่นเด็
ยัดตรงหัวใจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงหัวใจ
เออนั่นสิ
ก็เลยเอาเงินอะไปบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงหัวใจนี่ไง
ฮะขนาดนั้นบ้าบอเจ๊มัวแล้ว
อ๋อ ตกลงที่เอาเงินยัดเข้าไปเนี่ยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าให้เอาเงินบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงหัวใจ
ใช่
อ๋อแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้บอกอะไรอีกอย่างไหม
บอกอะไร
อะไรกัน
บอกว่าจะติดคุกนี่ไงบอกว่าจะติดคุกนี่ไง
ได้ยังไงกัน คนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะติดคุกได้ยังไงล่ะ
ได้เดี๋ยวจะทำให้ดูไปเข้าคุกเลยไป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 
เอออันนี้น่าจะศักดิ์สิทธิ์สุดแล้วไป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 ดูที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกอันล่าสุดเนี่ยที่ว่าเจ๊จะติดคุกเนี่ยอันเนี้ยน่าจะแม่น
ในราคาเจ็ดสิบบาทชำระเงินเป็นแบงค์ห้าร้อยเจ้าของร้านก็ทอนสี่ร้อยระหว่างที่เจ้าของร้านก็เผลอผู้หญิงคนนั้นก็แอบเอาเงินหนึ่งร้อยบาทใส่เข้าไปในชั้นในของตัวเองแล้วก็บอกอ้างกับเจ้าของร้านว่าเงินทอนหายไปหนึ่งร้อยบาทก็เถียงกันก็เลยพากันมาแจ้งความที่โรงพักไปเปิดกล้องดูพบว่าผู้หญิงคนนั้นแอบเอาเงินเข้าไปไว้ในหน้าอกเสื้อตัวเองหนึ่งร้อยบาทก็เลยถามว่าไปเอาเงินเข้าไปทำไมผู้หญิงนั้นก็บอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระซิบข้างหูบอกว่าให้เอาเงินนั้นไปเพื่อที่จะเอาไปทำบุญเขาจะไม่มีเจตนาที่จะลักเงินอะไรเลย
ถ้าทำไม่ดีอย่าอ้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีวันเข้าข้างคนชั่ว
ขอขอบคุณพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์พิมมานนท์สารวัตรสอบสวนสน.ยานนาวาเจ้าของเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์สั่งให้ทำ